สวัสดีค่ะ แม่มะลิซ้อนเกษตรอินทรีย์นะคะ วันนี้จะมาเพาะเมล็ดกวางตุ้งและปลูกกวางตุ้งในกระถางกันค่ะ กระถางที่ใช้เพาะเมล็ดก็จะเป็นกระถาง 6 นิ้ว ใช้ใบไม้สดหรือใบไม้แห้งรองก้นกระถางเพื่อป้องกันดินไหลออก และเพื่อเป็นการระบายน้ำดินที่ใช้เพาะเมล็ดกวางตุ้งก็ต้องผสมก่อนนะคะ มีดินร่วน1ส่วน แกลบ1ส่วน ขุยมะพร้าว1ส่วน ปุ๋ยหมักจากเศษอาหาร1ส่วน ถ้าไม่มีปุ๋ยหมักจากเศษอาหารก็ใช้ปุ๋ยคอกแทนได้ค่ะ โรยเมล็ดกวางตุ้งลงกระถาง โรยกระจายกระจายให้ทั่วกระถางนะคะ นำดินละเอียดที่ร่อนแล้วมาโรยทับกระถางอีกทีหนึ่ง โดยหนาประมาณครึ่งเซนติเมตร อย่าให้หนากว่านี้เดี๋ยวกวางตุ้งจะอยู่ลึกเกินไปและจะงอกยากค่ะ รดน้ำวันละ1ครั้ง จะเช้าหรือบ่ายก็ได้ บัวที่ใช้รดควรที่จะเป็นบัวเล็กๆ แล้วก็รูเล็กๆ เพื่อไม่ให้เมล็ดกวางตุ้งกระเด็น หลังจากที่รดน้ำแล้วก็นำกระถางเพาะเมล็ดกวางตุ้งไปตั้งไว้ในร่มจนกว่าจะงอก ผ่านไป5วันเมล็ดกวางตุ้งก็งอกแล้วค่ะ ต้นกล้าขนาดนี้ควรนำออกตากแดดประมาณครึ่งวันเพื่อป้องกันต้นกล้ายืด วันนี้ก็จะมาย้ายต้นกล้าผักกวางตุ้งให้ FC ดูนะคะ การผสมดินย้ายต้นกล้ากวางตุ้งก็เหมือนเดิมค่ะ ดินร่วน1ส่วน แกลบ1ส่วน ขุยมะพร้าว1ส่วน ปุ๋ยหมักจากเศษอาหาร1ส่วน ถ้าไม่มีปุ๋ยหมักจากเศษอาหารก็ใช้ปุ๋ยคอกแทนได้ ใช้ช้อนควักต้นกล้ากวางตุ้งขึ้นมาให้ตุ้มดินติดขึ้นมาด้วย เพื่อให้ ต้นกล้าแข็งแรงไม่บอบช้ำ แล้วก็ฝังต้นกล้ากวางตุ้งลงไปให้ถึงโคนต้นเลยเพื่อป้องกันโคนต้นล้ม เพิ่มเติมค่ะ เมื่อสักครู่ลืมบอก วิธีย้ายต้นกล้าก็ยังคงใช้ วัสดุที่ย่อยสลายได้มารองก้นกระถางเหมือนเดิมนะคะ เพื่อให้เป็นการระบายน้ำและป้องกันดินไหลออก วัสดุที่ย่อยสลายได้ก็จะเป็นพวกใบไม้สดใบไม้แห้ง กิ่งไม้หรือแม้กระทั่งเป็นกาบมะพร้าวสับ หรือต้นกล้วยหยวกกล้วยมาสับสับสับให้เป็นชิ้นเล็กๆก็นำมาวางก้นกระถางได้ แล้วแต่วัสดุที่มีอยู่ในท้องถิ่นหรืออยู่ในบ้าน เราไม่ต้องไปซื้อ สิ่งไหนที่ประหยัดเงินเราก็ประหยัดไปก่อนนะคะ ไม่จำเป็นอย่าไปซื้ออะไรมากมาย เพราะว่าเราปลูกกินเอง ปลูกในกระถางจะได้ไม่สิ้นเปลืองเงินค่ะ สำหรับ 2-3 ต้นสุดท้ายก็ควักขึ้น แล้วก็ฝังลงกระถางเดิมนะคะ แล้วก็เติมดินลงไป รดน้ำวันละ1ครั้ง จะเช้าหรือบ่ายก็ได้ ตอนย้ายต้นกล้าแรกๆเนี่ย เราก็ยกกระถางไปตั้งไว้ในร่มประมาณ 5-6 วัน หลังจากกวางตุ้งติดแล้ว เราก็ค่อยยกกระถางกวางตุ้งออกมาตากแดดเพื่อป้องกันต้นกวางตุ้งยืด กวางตุ้งนี้นะคะ ให้โดนแดดตลอดทั้งวันก็ได้ หรือโดนแดดครึ่งวันก็ได้ แล้วแต่พื้นที่ที่เรามีที่สะดวกนะคะ สำหรับวิธีการดูแลผักกวางตุ้งให้เจริญงอกงาม เราก็ควรที่จะเติมปุ๋ยหมักจากเศษอาหาร ถ้าไม่มีปุ๋ยหมักจากเศษอาหารก็ใช้ปุ๋ยคอก เติมลงไปหน้ากระถางเลย แล้วก็พรวนดินลงไปด้วย ถ้ากระถาง 6 นิ้วเราก็เติมครั้งละ 1 ช้อนโต๊ะพอ ถ้าเป็นกระถาง 8 นิ้วเราก็เติมครั้งละ 2 ช้อนโต๊ะ ถ้าเป็นกระถาง 12 นิ้วก็เติมครั้งละ 3 ช้อนโต๊ะ แล้วก็พรวนดินลงไปด้วย ให้ปุ๋ยหมักจากเศษอาหารหรือปุ๋ยคอกให้ระยะห่าง 2 สัปดาห์ต่อครั้งค่ะ สำหรับปุ๋ยน้ำก็รดด้วยน้ำหมักปลาทะเล เราก็ผสมน้ำหมักปลาทะเล 2 ช้อนโต๊ะต่อน้ำ 5 ลิตร แล้วก็ราดรดบนดินลงหน้ากระถางเลย ให้ทุกๆ 7 วัน ครบ 7 วันเราก็รดน้ำหมักปลาทะเล 1 ครั้ง แล้วก็รดจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงทุกๆ 3 วัน อัตราส่วนการใช้ 2 ช้อนโต๊ะต่อน้ำ 5 ลิตร จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงจะช่วยย่อยธาตุอาหารในดิน แล้วก็ทำให้กวางตุ้งดูดซึมไปใช้ได้อย่างง่ายดาย และก็จะทำให้ผักกวางตุ้งลำต้นแข็งแรงค่ะ หากมีหนอนผีเสื้อหรือแมลงมารบกวน เราควรที่จะฉีดพ่นด้วยน้ำหมักสมุนไพรไล่ศัตรูพืช ฉีดพ่นทุกๆ 3 วัน แล้วก็ฉีดพ่นแบบป้องกัน อย่ารอให้มีหนอน อย่ารอให้มี แมลงมาแทะมากัด เราก็ฉีดพ่นป้องกันทั้งสวนเลยนะคะ ก็จะทำให้หนอนและแมลงนั้นหนีไป หรือถ้ามีเยอะจริงๆก็ต้องใช้ระบบการเก็บหนอนทิ้ง ร่วมด้วย แล้วก็ฉีดพ่นป้องกัน ฉีดพ่นทั้งสวน หนอนที่เราฉีดพ่นหรือแมลงที่เราฉีดพ่นไม่ตายนะคะ เพราะว่ามันเป็นน้ำหมักสมุนไพรไล่ศัตรูพืช เพียงให้แมลงนั้นเบาลงลดลงแล้วก็หนีไปค่ะ เพราะว่าเราฉีดพ่นแบบทั้งสวนไม่ได้ฆ่าหนอนไม่ได้ฆ่าแมลงนะคะ เพราะว่าเป็นสมุนไพรไล่ศัตรูพืช ผักกวางตุ้งต้นขนาดนี้ต้องรดน้ำชุ่มๆเยอะๆนะคะ รดวันละ1ครั้งก็ได้ แต่กระถางต้องระบายน้ำได้ดี แล้วผักกวางตุ้งจะโตเร็วมากค่ะ นั่งลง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 นั่งไม่เอาไม่เอา ลองนิ่งๆดูหนูนิ่งๆสิหนูนิ่งๆนิ่งๆนิ่ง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 ไม่เอา นิ่งๆดิ นิ่งๆดิเอายืนยืนยืนดีๆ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 มา มายืนดีๆไม่กระโจนยืนดีๆยืนนิ่ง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 ๆสิยืนนิ่งๆยืนนิ่งๆก่อนยืนนิ่งๆดิยืนนิ่งๆสิ ยืนนิ่งๆสิ นิ่งเป็นไหมนิ่งเป็นไหมฮะทองหยอดลูก ทองหยอด ทองหยอด ทองหยอดมาหายายมาลูกมา ทองหยอดมาหายายมาทองหยอดนี่มาเร็วมาเล่นกับยายมาเร็ว นี่มาเล่นกับยายเหมือนน้ำหวานเนี่ยมา มันเป็นอะไร มันเป็นอะไรนักหนา บอกยายสิ มันเป็นอะไร หนูรักยายไหม มาพี่ทองหยอดทองหยอดมาหายายมาเร็ว เร็วเร็ว เร็วนี่มาหายายมาเร็วนี่มาให้ยายกอดเร็วทองหยอดเร็ว ขี้ดื้อขี้ดื้อ หนูขี้ดื้อใช่ไหม หนูขี้ดื้อใช่ไหมลูก บอกยายสิหนูขี้ดื้อใช่ไหม ทองหยอด ทองหยอดลูก เอ้ยมาให้ทองหยอดเข้าหาให้พี่ทองหยอดเข้าหายายมั่ง ให้พี่ทองหยอด <laughs> ให้พี่ทองหยอดเข้าหายายมั่งสิ นี่ใช่ไหม ใช่ไหมพี่ทองหยอดใช่ไหมโอ้ยพี่ทองหยอดโอ้ย เออ ให้พี่ทองหยอดเข้าหายายบ้างสิ ใช่ไหมอ่ะทองหยอดนั่งลงแล้ว นั่งลงมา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  นั่งลงมามามา เนี่ยน้ำหวานทำไมเหรอลูก เออ จริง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  ยังไงลูก กอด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 ใจลูกกอดกอดกอด
นาขวัญ ยายมายืนทำกับข้าว หนูก็มานอนบนหลังเท้ายายนะลูก แล้วยายจะเดินได้ยังไงล่ะ อุ้ยแม่คุณของยาย แม่คุณทูลหัว
สุดท้ายนี้ก็ขอฝากสินค้าของร้านแม่มะลิซ้อนเกษตรอินทรีย์ด้วยนะคะ มีน้ำหมักปลาทะเลสูตรเข้มข้นบำรุงพืชผักผลไม้ทุกชนิดให้โตเร็ว จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเร่งโตลำต้นแข็งแรง จุลินทรีย์หน่อกล้วยป้องกันเชื้อราฟื้นฟูสภาพดิน น้ำหมักสมุนไพรไล่ศัตรูพืช ต้นมะตูมแขกต้นผักหวานบ้าน ต้นยอ แล้วก็ ต้นกุ้ยช่ายโบราณ ปลูกครั้งเดียวเก็บกินได้เป็น10 ปี ปลูกครั้งเดียวเก็บกินได้ตลอดชีวิต ถ้าเราดูแลดีๆ แล้วก็มีเมล็ดพันธุ์ผักต่างๆ อีกมากมายมากกว่า 30 ชนิดสนใจก็ทักมาค่ะ เดี๋ยวแม่มะลิซ้อนจะให้รายละเอียดไว้ใต้คลิปนี้นะคะสำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ก่อน หากคิดว่ามีประโยชน์ก็ช่วยกดติดตามกดกระดิ่งกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้แม่มะลิซ้อนด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ